โดยในปี 2021 นะครับผมก็ได้มีอีกหนึ่งแอนิเมะที่มีแบรนด์มาอย่างยาวนาน ต้นฉบับของมันคือมังงะ และเป็นผลงานใหม่ในรอบหลายปี โดยแอนิเมะเรื่องนี้นะผมได้เล่าเรื่องราวของเหล่าลูกๆของเหล่าตัวเอกรุ่นก่อน ซึ่งในภาคนี้ผมตัวเอกรุ่นก่อนนั้นได้หายสาบสูญไป แต่ทีมสร้างนะผมก็ได้บอกใบ้หลายครั้งว่าจะต้องปรากฏตัวอย่างแน่นอน ใช่แล้วครับผมมันนั้นถือว่าเป็นอนิเมะเกตเตอร์ตัวสุดท้ายของอาจารย์เคนอิชิคาวะอย่าง Getter Robo Arc นั่นเอง โดยทันทีที่มันนะผมได้ปล่อยตัวอย่างออกมา มันนั้นก็เป็นที่จับตามองไปอย่างมาก ทุกคนนั้นต่างน้ำตาไหลที่ยังได้เห็นอนิเมะเกตเตอร์ในปี 2021 และเนื่องจากว่าจักรวาลของอนิเมะเกตเตอร์นะผมแต่ละภาคนั้นมันนั้นไม่ค่อยประติดประต่อกัน ถ้าเกิดใครดูแล้วงงนะผมก็ไม่ใช่ความผิดของคุณแต่อย่างใด แต่อนิเมะภาคนี้ผมถือว่าเป็นภาคเดียวที่สร้างตามมังงะของอาจารย์เคนอิชิคาวะแบบเป๊ะๆ โดยมังงะของอาจารย์นะผมต้องย้อนไปในปี 1974 พร้อมกับภาคแรก ซึ่งมันนะครับผมก็ได้ผ่านผลงานมาแล้ว 4 ภาคกว่าจะถึงภาคนี้ ถ้าเกิดว่าคุณดูไม่รู้เรื่องนะผมก็ไม่เป็นอะไร โดยทาง Getter Robo Arc นะครับผมนั่นคือ Getter ตัวสุดท้ายที่ดรซาโอโตเมะสร้างขึ้น และเป็นมังงะ Getter เรื่องสุดท้ายของอาจารย์เคนอีกด้วย เรื่องราวของมันนะผมยังไม่ทันจบก็ปรากฏว่านิตยสารการ์ตูนนะครับผมได้ปิดตัวลงเสียก่อน ถ้าอาจารย์เคนนะครับผมจึงไม่มีโอกาสได้เขียนต่อ และก่อนที่จะมีอนิเมะเรื่องนี้นะผม Getter Robo Arc นั้นไม่เคยถูกสร้างเป็นภาพเคลื่อนไหวมาก่อนเลย ความนิยมนั้นก็อยู่ในระดับล่างๆมาโดยตลอด ซึ่งทาง Getter Robo ตัวนี้นะผมเอาเข้าจริงแล้วนี่ Getter Robo Arc นะครับผมมันนั้นถือว่ามีความเป็นไปได้นะครับผมที่สัดส่วนต่างๆของ Getter นี่จะมารวมร่างกันนะผมกลายเป็นหุ่นยนต์ได้มากกว่าหุ่น Getter ส่วนใหญ่อื่นยกเว้น Getter Robo Go นั่นเอง เพราะว่าการรวมร่างของหุ่นตัวอื่นนะผมมันดูเหมือนกับจะเป็นการฝืนกฎฟิสิกส์เอามากๆเลยนะ และหากจะพูดถึงอนิเมะ Getter Robo Arc นะครับผมซึ่งถือว่าแฟรนไชส์ Getter Robo เนี่ยถือว่าเป็นอนิเมะหุ่นยนต์กระแสหลักเลยก็ว่าได้ แต่ทันทีนะครับผมถ้าเกิดว่าใครดีไม่ใช่เป็นแฟนอนิเมะหุ่นยนต์แล้วผมดู Getter Robo Arc เข้าไปนี่จะรู้สึกได้เลยว่าทำไมดูไป 2 ตอนแล้วมันเล่าเรื่องอืดชิบหายเลย ซึ่งเอาเข้าจริงนะผมมันก็อาจจะเป็นการเลียนแบบการเล่าเรื่องแบบโอ s คูลที่เหมือนกับอนิเมะดังๆในสมัยนี้ และแถมเรื่องนี้ผมยังโดนวิจารณ์อีกว่างานภาพ 2D นะก็ห่วยยังกับเด็กประถมว่าฉากต่อสู้ 3D นะก็อยู่ในระดับเดียวกับเกมคอนโซลซึ่งเอาเข้าจริงนะครับผมถ้าเกิดว่าใครรู้สึกไม่อินกับทาง Getter Robo จังหวะการเล่าเรื่องแย่ดูไป 2 ตอนก็อาจจะเลิกแล้วจริงๆ โดยเสน่ห์ของมังงะต้นฉบับนะผมอย่าง Getter Robo Arc นี่ก็คือการที่เรานะผมได้ติดตามตัวเอกไปค้นหาความจริงของโลก แต่ในอนิเมะนะครับผมสองตอนแรกที่ได้ออกมานะมันนั้นไม่มีเสน่ห์อะไรที่เรานั้นดูค้นหาเลย ซึ่งเอาเข้าจริงนะครับผมถ้าเกิดว่าใครไม่เคยดู Getter Robo มาก่อนนะผมแนะนำไว้เลยว่าดู Getter Robo Armageddon นะครับผมโคตรอภิมหาสนุกแน่นอนเพราะว่ามันรวมองค์ประกอบทุกความมันเอาไว้ด้วยกันเลย แต่ทาง Getter Robo Arc นะผมมันแตกต่างออกไปพ่วงกับทางจุนคาวาโกเอะนะครับผมเขานั่นคือแฟนพันธุ์แท้ Getter เขานั่นเคยช่วยแก้งานในภาคอาร์มาเกดดอนแถมเขานะผมยังเคยกำกับภาคชินเกตเตอร์ปะทะนีโอเกตเตอร์และรวมไปถึงภาคนิวเกตเตอร์โรโบโดยในการสัมภาษณ์ครั้งนี้ผมเขานั้นก็ได้บอกตรงๆไปเลยว่าอนิเมะเกตเตอร์ที่ผ่านมาน่ะไม่เคยเดินตามรอยมังงะเลย และครั้งนี้นะเขานั้นจึงตั้งใจเดินตามรอยมังงะแบบ 100%โดยมังงะนะผมทำแบบ 3 เล่มจบนะหลายคนนะผมก็คิดไปเสียงเดียวกันว่ามันน่าจะเหมาะไหมที่จะทำเป็นอนิเมะ1ซีซั่นซึ่งทางผู้กำกับผมก็คงจะบอกว่าไม่ต้องห่วงครับเขาน่าจะใส่ฉากย้อนหลังของชินเกตเตอร์และเกตเตอร์โรโบโกเข้าไปเต็มๆเพื่อที่จะเอาใจแฟนคลับรุ่นเก่าๆนั่นเอง ซึ่งเดิมทีผมทีมงานตั้งแต่จะทำตอนจบให้ Getter Robo Arc นั้นดูแบบสวยๆซึ่งแฟนๆนะผมก็คาดหวังกันมากแต่พอดูบทสัมภาษณ์ของคนเขียนบทนะครับผมเขานั้นรู้ดีว่าถ้าเกิดว่าแต่งตอนจบเองจะต้องโดนแฟนคลับต้นฉบับด่าเอาแน่ แน่ๆเลยดังนั้นผมเขานั้นจึงเลือกที่จะทำตามมังงะที่โดนตัดจบ โดยการใส่ฉาก callback นะครับผมที่ดูเปิดกว้างมากขึ้น และจบด้วยประโยคสุดประหลาดก็คือว่าการต่อสู้ของพวกเรานั้นเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นซึ่งถ้าหากว่าใครซื้อ Getter Robo Arc นะครับผมในกล่อง Soul of Chogokin เนี่ยมันน่าจะมีตัวใบปลิวโปรโมท Blu-ray ของ Getter Robo Arc มาด้วยนะครับผมซึ่งทางค่ายก็คงหวังว่าแฟนโมเดลผมจะช่วยอุดหนุนแผ่นเพื่อคืนทุนให้กับอนิเมะบ้าง แต่ดูจากสถิติยอดขายแล้วนะครับผมก็บอกเลยว่าเจ๊งยับ และในฐานะอนิเมะเนี่ยผมที่ทำมาขายเฉพาะแฟน Getter Robo มันก็เลยเจ๊งทุกทาง ยอดขายโมเดลก็ร่วง ยอดขายแผ่นนั้นก็ต่ำจนไม่ต้องนับ ซึ่งเอาเข้าจริงเนี่ยนะครับผมอนิเมะ Getter Robo Arc ในครั้งนี้นั่นนะมันถือว่าเป็นอนิเมะนะผมที่ค่อนข้างเป็นพวกอนุรักษ์นิยมหน่อยๆ เพราะว่าแบรนด์ระดับ Getter Robo นะผมถ้าเกิดว่าทำออกมาแนวสไตล์อนุรักษ์นิยมในปี 2021 นี้นะมันก็คงใช้ได้เฉพาะแฟนคลับเดนตายเท่านั้นแหละครับผมเพราะว่าบริบทต่างๆนะก็ควรที่จะปรับตามยุคสมัยเพื่อให้แก่คนรุ่นใหม่นั้นเข้าถึงง่าย แต่ถ้าเกิดว่าทำแบบนั้นนะผมก็อาจจะโดนแฟนคลับรุ่นเก่านั้นก่นด่าไปว่ามันนั้นเป็นการทำลายต้นฉบับ ซึ่งยกตัวอย่างเช่นนะครับผมอย่างภาคอาร์มาเกดดอนนี้ตอนทำออกมาใหม่ๆนะผมก็มีคนก่นด่ากันว่ามันนั้นเป็นภาค Getter Robo แบบตัดแปะจนถึงตอนนี้นะผมแฟนคลับรุ่นเก่าบางคนแล้วก็ยังไม่ยอมรับภาคอาร์มาเกดดอนเลย แต่การเอาใจแฟนคลับรุ่นเก่าอย่างเดียวนะผมก็จะทำให้แบรนด์นะค่อยๆแคบลง และจนในที่สุดนะผมแบรนด์ Getter นะจะค่อยๆตายไปโดยแอนิเมะเรื่องนี้นะผมถ้าเกิดคนไม่ดู Getter มาก่อนเนี่ยจะสัมผัสได้ถึงความสนุกเพียงแค่ 10-20%เท่านั้น แถมยังโดนงานภาพนะผมและจังหวะการเล่าเรื่องที่ทำการไล่แขกอีกต่างหากโดยฉากย้อนความหลังนะผมก็กระจัดกระจาย มีเพียงคนที่เคยอ่านมังงะ Getter Saga มาเท่านั้นนะผมที่จะเข้าใจว่าผู้กำกับนั้นช่างอ่อนโยนเสียเหลือเกิน ซึ่งเอาเข้าจริงนะครับผมมันนั้นก็ช่างยากนะผมที่จะทางการบังคับให้คุณนั้นไปอ่าน Getter Saga มาทั้งหมดก่อนที่จะดูอนิเมะเรื่องนี้ ซึ่งเอาเป็นว่าใครที่เห็นยังไงกับทาง Getter Robo Arc นะผมก็เขียนมาบอกกันได้สำหรับวันนี้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ ซึ่งสุดท้ายนี้ผมหากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมเขียนคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผม donate มาได้ทางช่องทางตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยครับหรืออยากจะสนับสนุนช่องทางอื่นก็ใต้ description คลิปนี้ได้เลยนะครับและเดี๋ยวนี้ผม YouTube นั้นก็ยังมีช่องทางใหม่นะผมที่คุณนั้นสามารถสนับสนุนผมได้ เพียงให้คุณนะผมกดที่ลิงก์สินค้าของทาง Shopee ที่ผมนั้นได้แปะเอาไว้ และคุณนะผมก็จะก้าวเข้าสู่หน้าของ Shopee เลือกซื้อสินค้าอะไรก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นที่ต้องเป็นสินค้าที่ผมได้ทำการแปะเอาไว้เท่านี้ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมไกลๆแล้ว ช่วงนี้ขอขายของเยอะหน่อยครับเพราะว่าจะหาทุนไปเดินงานสัปดาห์หนังสือ
We'll tak a cup of kindness yet for auld lang syne.